เฮ้ยเจ้าพวกนี้มันยังไม่ออกไปอีกเฮ้ยเห็นแล้วสงสารพวกนายเหลือเกินนะเนี่ย งั้นเดี๋ยวฉันจะจัดการให้แล้วกันนะ เอาเป็นว่าพวกนายไปทำเมนูมาใหม่เมนูที่ว่านี่นายต้องไปหามาเองนะ เดี๋ยวฉันจะให้แผนที่ไป
คุณลุงบ่นอะไรเนี่ย
เข้าใจไหม
โอเคครับโอเคครับเข้าใจ
นี่ไง
ครับผม
แผนที่ตามล่าอาหารแล้วก็ไปศึกษาอาหารมา
โอเคครับผม โอเคได้เลย
เอาไอ้พวกนี้โดนัทขี้แมวเนี่ยฉันให้เป็นแผนที่แล้วกันพวกแผนที่นี้มันมีอยู่3แผนที่นะ เนี่ยตามนี้เลย และพวกนายก็ต้องไปศึกษาอาหารมา เยอะไหมล่ะ <laughs> ถ้าอยากได้ตำราอาหารสุดยอดก็ต้องไปตามล่ามันมา
เฮ้ยคราวนี้แหละฉันเอาจริงแล้ว
ฉันจะไปเร็ว มาดำออกโรงไป
ไปเลยเพื่อนเย้ลุยไปวิ่งไปเจ้าม้าดำเร็วๆกว่านี้หน่อย เฮ้ยทำไมเรือนี่มันอืดจังเลยเนี่ย
เฮ้ยรีบไปเพื่อนรีบพายไป
ได้เลยเพื่อน
คุณลุงครับยืมม้าหน่อยครับ
เอาไปเลยหนุ่ม
thank you ขอบคุณมากครับลุงลุยไปเลยเจ้าม้านิลมังกร ยาฮู ฉันเร็วกว่านะเพื่อนอุ้ยฉันเร็วกว่า
อุ้ยทำไมเรือเรามันอืดจังเลยเนี่ย
เฮ้ยเป็นไงล่ะฮ่าฮ่าฉันมาถึงก่อนใครเพราะว่ามาฉันเร็ว
โอ้ยเจ้าพวกนั้นมันมาทำอาหารฉันใช่ไหม
สวัสดีครับคุณลุงสวัสดีครับผมมาตามหาส่วนผสมอาหารนะครับคุณลุง
โอเคป้าเดี๋ยวฉันจะพาไปทางนู้นนะ น่าเห็นไหมเขากำลังทำกันอยู่เลยเป็นไงอ่ะ กว่าจะได้มา
ครับคุณลุงครับส่วนผสมอาหารของผมจะได้แล้วหรอครับเนี่ย ต้องรอหน่อย
กว่าจะได้นี่แป้งข้าวสาลี นี่นายต้องเอาไปทำเอาเองไปทำกันเองซะอุ้ยเพื่อนฉันขี้เกียจนะนายทำด้วยนะ
สวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe กันด้วยนะเพื่อนๆเพื่อติดตาม EP ใหม่ๆคอมเมนต์กันด้วย Let's go.